วันนี้ก็ออกมาสำรวจที่ริมเขื่อนนะ โครงการที่ว่าจะทำแพล่องแพเปียก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ด้านหลังของผมนี่ก็เป็นปากอ่าวของเขื่อนสิรินธรนะครับ ที่มีกระชังปลาเลี้ยงอยู่ประมาณ 20 กว่ากระชังนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นร่องน้ำด้านหลังนะครับ ส่วนบริเวณที่ผมยืนนี่จะเป็นที่ลานจอดนะครับลานจอดรถนะ รถเราวิ่งเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ รถจะวิ่งเข้ามาได้นะครับ มาจอดที่พระลานหินนี่เลย รถเตี้ยรถสูงจอดได้หมด ทางเราวิ่งมาได้นะครับ เราจะมาปรับพื้นที่ ปรับสนียภาพให้มันงดงาม นี่ครับ ดูฮะ นี่เป็นด้านเป็นพระลานหินโขดหินสำหรับไปกางเต็นท์นะครับ มีต้นไม้ใหญ่ มีลานสำหรับมากางเต็นท์นอนตกปลานะครับ ที่บริเวณนี้ก็8 ไร่นะฮะ8 ไร่นะครับ วันนี้เราจะทำการวัดที่วัดเขตนะครับ ส่วนด้านหลังของผมนะฮะเป็นเขื่อนสิรินธรปากอ่าวสถานที่เราล่องนะครับ นะครับ ดูบริเวณนะฮะบริเวณด้านหลังนี้นะครับ จะเป็นหน้าที่นะครับ หน้าที่8 ไร่ที่เราจะทำเขื่อนนะครับ เราจะทำแพล่องในเขื่อน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแขกนักท่องเที่ยวมาช่องเม็กนะครับ มาพักที่รีสอร์ทแล้วมีแพล่องนะครับ กับบรรยากาศสบายๆนะครับ นะครับ เอาไว้เจอกันครับ เร็วๆนี้